สวัสดีครับผมตั้มครับ Like Auto Service วันนี้พามาดูแนวทางอัปเกรดสมรรถนะการเบรกให้ดีขึ้นครับสำหรับผู้ขับขี่ Toyota Camry ครับด้วยจานขยายจากแบรนด์ Runstop ครับพร้อมผ้าเบรก HiQ ไปดูสเปคกันครับว่าขนาดจานคู่หน้าขนาดเท่าไหร่ คู่หลังขนาดเท่าไหร่ไปครับรับชมครับ คู่หน้าเนี่ยขนาด 350 มิลครับ จานเนี่ย Runstop เรียกว่าลายขนนกครับ เอาภาษาไทยเข้าใจกันง่ายๆครับ ขาต่อครับตรงรุ่นครับ ไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ จานครับจะเป็นชิ้นเดียวไม่ใช่จาน 2 ชิ้นนะครับ ลักษณะฮับกลางที่เป็นสีดำเป็นหล่อขึ้นรูปชิ้นเดียวครับ ทั้งคู่หน้าและคู่หลัง ขนาดจานคู่หลังครับจะอยู่ที่ 325 มิลครับลายเดียวกันนะครับ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังครับ ขาต่อครับตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงใดๆ ทั้งสิ้นเหมือนกันครับผ้าเบรกครับคู่หน้าและคู่หลังจากแบรนด์ HiQ ครับก็จะเป็นกลุ่มสินค้าของแบรนด์ Runstop นั่นเองครับ สำหรับผู้ขับขี่ Toyota Camry ครับถ้าสนใจอยากจะเพิ่มสมรรถนะการเบรกให้ดีขึ้น นุ่มนวลขึ้น สั้นขึ้น เสริมเพิ่มความปลอดภัยครับ แบรนด์ Runstop ครับเป็นทางเลือกที่ง่ายครับและราคาจับต้องได้ครับไม่ต้องเปลี่ยนคาลิปเปอร์ครับใช้คาลิปเปอร์เดิมได้อย่างลงตัว และไม่ต้องดัดแปลงใดๆครับ